คุณผู้ชมคะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของโครงการ OPEN HOUSE Business School ในวันนี้แล้วล่ะค่ะ ในเบรกต่างๆที่ผ่านมานะคะ ดิฉันก็ได้พูดถึงเรื่องราวของความเป็นมาโครงการ รวมถึงภาคผู้ประกอบการที่เคยเข้าร่วมการฝึกอบรมในครั้งที่แล้วนะคะ มานั่งพูดคุยกันด้วยค่ะ กับพัชชาชาชักนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ ดิฉันจะพาพบกับเรื่องราวของโครงการนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง รวมถึงภาพต่างๆที่เคยผ่านมาของโครงการตั้งแต่ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 9 เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับคุณผู้ชมค่ะ โดยคุณผู้ชมที่สนใจจะสมัครนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ผ่านทางแผนกการบริการฝึกอบรมนะคะ สถาบันอาหารที่เบอร์ 028868088 ต่อ 2202 ถึง 2212 ค่ะ หรือติดตามดูรายละเอียดได้ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ที่ www.nfi.or.th ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราไปชมเรื่องราวความเป็นมาของโครงการนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ติดตามชมได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
โครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่หรือ NEC ริเริ่มและกำกับดูแลโดยสำนักพัฒนาผู้ประกอบการ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาธุรกิจ SME ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในระบบเศรษฐกิจ และเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้แก่ประชากรจำนวนมาก ให้สามารถประคับประคองและดำเนินธุรกิจของตนไปได้อย่างยั่งยืน แต่ทว่าสถานประกอบการ SME จำนวนมากที่เกิดขึ้น และก็ล้มหายไปในเวลาอันรวดเร็ว โครงการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อความมั่นคงยั่งยืนและความเจริญเติบโตของธุรกิจเหล่านี้ และในส่วนของสถาบันอาหาร ซึ่งเป็นองค์กรที่มีภารกิจหลักในการสนับสนุนและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ภาคอุตสาหกรรมอาหารของประเทศ การสร้างศักยภาพให้แก่ธุรกิจ SME ด้านอาหารและผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูป จึงถือได้ว่าเป็นพันธกิจหนึ่งของสถาบัน ปณิธานของโครงการกับของสถาบันอาหาร จึงมีความสอดคล้องกัน จึงได้เริ่มดำเนินงานโครงการนี้เรื่อยมา นับแต่ปี 2549 รวม 9 รุ่น โดยยังได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานที่มีปณิธานเดียวกัน อาทิ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME Bank สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และอีกหลากหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน
คุณผู้ชมคะก็ผ่านกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวของโครงการดีๆเกี่ยวกับอาหารค่ะ กับโครงการนี้ค่ะ NEC หรือว่าโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ ที่จัดทำโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมร่วมมือกับทางสถาบันอาหารนะคะยังไงนะคะถ้าสนใจจะเป็นผู้ประกอบการที่มีศักยภาพ ด้านการประกอบธุรกิจร้านอาหาร ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ และสำหรับรายการ Business School กับโครงการ OPEN HOUSE Business School แบบนี้นะคะ จะพบกันได้ทุกวันจันทร์ค่ะ ส่วนวันอังคารถึงวันศุกร์นะคะ ยังจะได้พบกับเรื่องราวของงานสัมมนาดีๆจากทั่วประเทศค่ะ มาพบกับแนนเช่นเคยนะคะ และขอประชาสัมพันธ์ช่องทางดีๆค่ะในการติดต่อธุรกิจพูดคุยธุรกิจกันระหว่างผู้ประกอบการสู่ผู้ประกอบการนะคะนั่นก็คือเว็บบอร์ดค่ะที่ www.taokaetv.com ซึ่งสามารถติชมรายการภายในสถานีได้ด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ